นะคะ วันนี้มี่จะมาเล่าเรื่องนะคะ จะมาเล่าเรื่องสมัยเด็กนะคะ ว่าความแสบความซนของมี่สมัยเด็กเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Prami Live Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน สบายดีใช่ไหมคะ มี่ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะสบายดีนะคะ แล้วก็ก็คิดว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มี่ก็อยากจะขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทุกทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ฮอ ฮอลแลนด์ ฟินแลนด์นะคะ อ่า เยอรมนีนะคะ สวิ อ่า เดนมาร์กนะคะ สสป สปป.ลาว แล้วก็ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่อังกฤษด้วยนะคะ ก็ตั้งแต่ทำคลิปมานะคะ ทำ YouTube มา ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามก็เกือบหกร้อยแล้วนะคะ บางทีมี่ก็อาจจะไปหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนช้านิดนึงนะคะ แต่ก็จะไปทุกทุกคนนะคะ จะสัญญาว่าจะทยอยหาทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หลุดเนาะ เพราะว่าอย่างพี่ YouTube อ่า ถ้าเพื่อนๆ อ่า ที่เคยเป็นเพื่อนกันมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่แวะเวียนไปหากันเลยเงี้ย บางทีพี่ YouTube ก็จะปัดเราออกจาก อ่า สมาชิก อ่า การติดตามซึ่งกันและกันนะคะ มี่ก็ไม่มั่นใจว่าทำไมหลักเกณฑ์ของ YouTube เขาจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมี่เชื่อว่าเขาน่าจะให้ประมาณแบบว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเงี้ย คืออยากจะให้เรามีปฏิสัมพันธ์ เข้าไปดูคลิปนะคะ ต้องเข้าไปติดตาม อ่า ดูคลิปกันอยู่เป็นประจำนะคะ นี่คืออาจจะเป็นหลักของทาง YouTube นะคะ ที่ ที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องแบบว่าเหมือนคล้ายๆแบบเวลาที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วต้องเวลาเรากดกริ่งใช่ไหมคะ มันอาจจะมีคลิป pick up ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปดูเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่หลุดหรือว่าไม่ ไม่ ไม่หายจากกันไป จะเป็นเพื่อนให้กันแบบไปยาวๆนะคะ มี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้มี่จะมาเล่าเรื่องนะคะ จะมาเล่าเรื่องสมัยเด็กนะคะ ว่าความแสบความซนของมี่สมัยเด็กเป็นยังไงนะคะ มี่จะบอกได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วมี่ดูเหมือนเป็นคนเรียบร้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วสมัยเด็กมี่ซนมากๆนะคะ แล้วก็มี่ซนเหมือนเด็กผู้ชายมากๆเลยนะคะ ก็คือว่า มี่จะชอบไปเวลาที่พี่ชายมี่ไปเล่นที่ไหนนะคะ มี่ก็ชอบที่จะไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายนะคะ แล้วก็ก็จะโดนพ่อตีอยู่บ่อยครั้งนะคะ ว่าทำไมมี่ถึงไปชอบเล่นกับเพื่อนผู้ชายนะคะ มี่ก็เลย เอ่อ เป็นยังไงเดียเพราะว่ามี่กับพี่ชายห่างกันแค่ปีเดียวนะคะ มี่จะสนิทกับพี่ชายมาก แล้วก็มี่ก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ ก็อายุห่างกันไม่ ไม่มาก แต่น้องสาวก็คือ ตอนเขาจะไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้ชายนะคะ เขาก็จะชอบเล่นอยู่แต่กับบ้านนะคะ ส่วนมี่จะชอบเล่นกับเพื่อนผู้ชายนะคะ เพื่อนของเพื่อนพี่ชายไปติดพี่ชายนะคะ เพราะว่ามี่จะชอบแบบกิจกรรมที่แบบว่า แมนๆหน่อย อย่างสมัยตอนเด็กๆพี่ชายจะไปยิง แถวบ้านเขาเรียกยิงกระปอม ขี้กระปอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี่ก็ชอบไปกับเขานะคะ ไปกลาง ไปทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ไปตกปลา สมัยก่อนเขาจะมีแบบว่าทุ่งนาใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีเบ็ด เบ็ดแบบไม้ไผ่ที่ทำเองนะคะ เบ็ดแบบที่ทำเองแล้วเอาไส้เดือนใส่ แล้วก็จะไปตามทุ่งนา จะไปปัก ปัก คือจะไปปักเอาไว้ตามทุ่งนานะคะ ในที่ต่างๆ คือภาษาอีสานเขาเรียกว่า อะ อะไรยังไงอะ แบบ เอา เอาคันเบ็ดนะคะ เอาคันเบ็ดไป ไปปักตามทุ่งนาต่างๆ เป็นสิบยี่สิบอันนะคะ แล้วตื่นเช้ามาแล้วก็จะไปยาม เขาเรียกจะไป ไป จะไปย่ามป่า ไปยามปลาประมาณนี้นะคะ ตอนเช้าๆก็จะไป จะได้ปลาที่ถ้า อ่า ปกติที่ได้ปลาก็จะเป็นปลาประเภทปลา ปลาหมอนะคะ ปลาหมอ อ่า อ่า แล้วก็จะเป็นปลาอะไรอะ ปลาขาว ปลาซิว เอ้ย ไม่ใช่ปลาซิว อ่า ปลาหมอ เอ่อ ปลาคอ ปลา ปลาช่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกประเภทอย่างนี้นะคะ น้อยมากที่จะได้แบบว่าปลาตัวใหญ่ ก็ส่วนมากจะเป็นพวกปลา ปลาหมอซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มี่ก็จะสนุก กิจกรรมแบบนี้ค่ะ มี่ก็จะมีแบบว่าชอบที่จะไปกับพี่ชายนะคะ แล้วก็ ตอนเด็กๆ สมัยเด็กๆนะคะ ก็มี่ก็ทำงาน ส่วน ส่วนมากมี่ก็จะทำงานกับพี่ชาย เพราะว่าที่บ้านใช่ไหมคะ ก็พ่อกับแม่จะเลี้ยงให้ จะเลี้ยงลูกแบบไม่ ไม่ตามใจ ไม่โอ๋นะคะ ก็จะเลี้ยงแบบให้ทำงานแบบว่าเหมือนผู้ชายนะคะ เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆ มี่จำได้ว่าพ่อ อ่า พ่อมีฟาร์มหมูนะคะ เลี้ยงหมู เวลาที่ อ่า มี่ อ่า ทำงานกับพี่ชายก็คือเราจะไปเข็นน้ำหมูนะคะ ไปเข็นเอาน้ำ มาให้หมูกิน แล้วก็ อ่ วันหนึ่งคือต้องวันหนึ่งต้องเข็นสองรอบนะคะ ก็คือก่อนไปโรงเรียนเช้า แล้วก็ตอนเย็นกลับมาก็เข็นน้ำหมูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันหนึ่งก็จะสองรอบ แล้วก็เวลาที่พี่ชายแบบว่า อ่าทำความสะอาดขี้หมูในคอกหมูอะไรอย่างเงี้ย มี่ก็จะช่วยรดน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือก็เลยเป็นทำให้ก็เลยทำให้ว่ามี่จะชอบแบบ ลุยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือทำงานหนักเหมือนผู้ชายได้นะคะ แล้วก็มี่จำได้ว่าตอนที่เด็กๆนะคะ เวลาที่พ่อมีโรงสีใช่ไหมคะ สมัยก่อนพ่อมีโรงสี มี่ก็จะชอบแบบว่าสีข้าวแบบเอาข้าวขึ้นไป ใส่บนรางรางสีนะคะ แล้วก็จะช่วยพ่อสีข้าวก็คือ นี่ก็คือจะถาก็เป็นกิจกรรมที่แบบคล้ายๆแบบผู้ชายหน่อยนะคะ มี่ก็เลยติดนิสัยแบบว่า ลุยๆนะคะ ก็ไม่ชอบที่จะมานั่งเล่นตุ๊กตาขายของนะคะ อ่า บาร์บี้อะไรเงี้ย คือมี่จะไม่ชอบนะคะ มี่ก็เลยแบบ ทำอะไรที่แบบว่าห้าวๆเหมือนผู้ชายหน่อยนะคะ มันก็เลยส่งผลให้ว่าเวลาที่มี่โตขึ้นมานะคะ ส่วนมากที่มี่ทะเลาะทะเลาะส่วนมากจะเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ มี่จำได้ว่าตอนสมัยที่มี่เรียนมัธยมอยู่นะคะ มี่ก็ทะเลาะกับเพื่อนผู้ชายบ่อยมากนะคะ เพราะว่ามี่ไม่ชอบแบบว่าอย่าอย่าง ที่มี่จำได้นะคะว่า มี่เคยต่อยกับเพื่อนผู้ชาย คือเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เขาจะแบบว่าเห็นผู้หญิงเป็นแบบเหมือนคล้ายๆอ่อนแอหรือเปล่าเขาอยากจะแกล้งอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่า คือสมัยก่อนน่ะเขาจะมี อ่า อะไรอะผ้าพันคอของลูกเสือใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเอามาม้วนๆแล้วก็มาดีดมาตีตูดอ่าเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย มี่ก็มองนะคะว่าถ้าเกิดเขามาทำมี่นะ มี่จะต้องแบบเอาเรื่องเขาให้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาก็เขาก็ไม่ทำนะคะ ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็เล่นไปแบบ สุดท้ายแล้วเขาก็มาตีตีก้นมาตีตูดมี่ใช่ไหมคะ มี่ก็เลยแบบโมโหมากเลยนะ มี่บอกว่า อย่ามาทำ ก็คือตอนแรกที่มี่เห็นเขาทำนะคะ มี่ก็บอกเขาแล้วว่าทำคนอื่นได้นะคะ แต่อย่ามาทำ มี่ เพราะว่ามี่ก็ไม่ยอมนะคะ ทีนี้ เขาก็เหมือนจะแกล้งเนาะ เขาก็เอาผ้าพันคอและลูกเสือนะมาตีมาดีดมาดีดก้นใช่ไหมคะ มี่ก็ของขึ้นเลยนะคะ มี่ก็ เอาเท้าเนี่ยเตะเตะโต๊ะนะคะ เตะโต๊ะเขียนหนังสือ อัดเขาที่หน้าอกแบบอัดอึกแบบว่าอึกเลยแบบเขาก็เลยแบบเป็นผู้ชายเขาก็เลยแบบฮึดฮึดสู้ขึ้นมานะคะ มี่กับเขาก็แบบตีกันใหญ่เลยในในห้องห้องเรียนนะคะ แล้วครูก็แบบว่า ครูก็มาเห็นพอดีนะคะ สุดท้ายแล้วครูก็เลยเอาเรื่องเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ บอกว่าเธอเป็นผู้ชายทำไมทะเลาะกับผู้หญิง แต่จริงๆหลักๆแล้วคือ คือเขาเจ็บไหม ไม่มี่ไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามี่เป็น เป็นฝ่ายที่ทำเขาแรงกว่า แต่สาเหตุจริงๆแล้วก็คือสาเหตุมาจากเพื่อนผู้ชายนะคะ ที่เขามาแกล้งเราก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือความแสบที่แบบว่าไม่ยอม ไม่ยอมใครนะคะ ไม่ยอมใคร แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่ามี่เป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะคะ มี่เป็นคนที่มีเหตุผล แต่ไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายเราก่อน เอ๊ย ไม่ใช่ เราไม่ทำใครก่อน แล้วก็เราเวลาที่เห็นคนอื่นทำ เราก็จะบอกเขาก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครแบบว่ามารังแกเราอย่างเงี้ย เราก็ไม่ยอม ไม่ใช่ว่าเราทำร้ายคนอื่น แต่เราไม่ชอบให้คนอื่นมาทำร้ายเรานะคะ เราก็เลย เอ่อ มี่ก็เลยเป็นคนที่แบบว่าห้าวนิดนึง แล้วก็แบบไม่ ไม่ยอมนะคะ แต่ดูเหมือนว่ามี่เป็นคนที่เรียบร้อย แต่จริงๆแล้วมี่ก็เป็นคนที่แบบ กระ กระโปกกระเปก คืออย่างกะโหลกกะลา คือไม่ค่อยเรียบร้อย ถ้าภาษาบ้านเราก็จะแบบว่า สวยไม่ไปวัดไปวาประมาณนี้นะคะ คือแบบ เข้าหาผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็ไปวัดไปวาก็ ก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ มี่ มี่เคยจำได้ครั้งหนึ่งนะคะ แม่ แม่เขาพยายามที่จะสอนให้มี่แบบว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆแกบอกว่าเป็นลูกผู้หญิงต้องหัดไปวัดใช่ไหมคะ หัดไปวัดไปวา แกก็เลยแบบว่า เอ่อ พยายามที่จะสอนให้มี่ไป ไปวัดนะคะ แกก็ทำกับข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จ แล้วแกก็บอกว่า ให้มี่อะไปวัดเอง ไปเองเลย เอา เอาข้าวไป ให้ใส่บาตรที่ ที่วัดนะคะ สมัยก่อนไป อ่า สมัยก่อนบ้านนอกใช่ไหมคะ จะไม่ค่อยมี พระมาบิณฑบาต ส่วนมากเราจะเป็นคนที่ทำ อ่า ลูกบ้านจะทำ อ่า อาหารแล้วก็ไปให้พระที่วัดไปทาน ไปทำบุญที่วัดใช่ไหมคะ แม่ แม่ก็ทำอาหารให้มี่เสร็จแล้วก็ให้ ให้กับข้าวกระติบข้าวนะคะ ไปให้พระที่วัด มี่ก็ไปทำบุญนะคะ มี่ก็เอาอาหารไปให้นะคะ แต่ว่ามี่ก็ลืมเอาข้าวแบบว่าข้าวอยู่ในกล่องนะคะ มี่ลืมแบบเอาข้าวไปใส่บาตรด้วย ตอนกลับมานะคะ แม่ก็งงว่า อ้าว ทำไมข้าวยังเต็มกล่องข้าวอยู่เลย มี่ก็เลยบอกว่า อ้าว ก็มี่เอาไปให้แล้วไปวางไว้ แต่ว่าพระไม่ พระไม่ยอมกินเอง คือพระไม่ยอมฉันเองอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ก็เลยบอกว่า แล้ว แล้วมี่ได้เอาแบบว่า ได้เอาข้าวใส่ไว้ใน ในบาตรทุก ทุก ทุกบาตรให้พระหรือเปล่า มี่ก็บอกว่าไม่อะ มี่แค่แบบว่าเอาไปไปตั้งไว้ให้ ให้พระ แล้วก็มี่ก็ไม่เห็นว่าพระเขาจะแบบว่าจะจกข้าวเหนียวจากกล่องอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าขำแบบ มี่ก็แบบนี่แหละค่ะ ก็คือแบบความโก๊ะความแบบ คือไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงตอนเด็กๆก็แบบประมาณแบบพยายามแม่ก็สอนพยายามให้แบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย เป็นผู้หญิง ให้ ให้แบบเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่มี่ก็ไม่ได้ว่าเรียบร้อยอะไรนะคะ ก็เป็นคนที่แบบห้าวๆโก๊ะๆแล้วก็รั้นนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือความมาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆว่าสมัยมี่เด็กๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็น เป็นคนแบบว่ายังไงนะคะ แบบเป็นคนห้าวๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ มี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็หวังว่าจะไม่เบื่อกับเรื่องราวในอดีตของมี่นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวมี่จะมาเล่า ในวัยเด็กให้ฟังอีกนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มี่ขอบคุณเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ครอบครัวมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย